เพลง ตามส่งแฮงใจไทบ้านเดียวกัน แต่งโดยสุนทร สุวรรณศรี วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเวลาตีหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น. จบเวลา ศูนย์สองจุดศูนย์ศูนย์ น. เมื่อเสียงพิณแคนมาดังในแดนใจกลางเมืองกรุง เมืองที่ทุกคนต่างยุ่ง ต่างก็มุ่งแต่การเฮ็ดงาน เมืองคนคับคั่ง ศิลปินดังจากแดนอีสาน ตามกันมาด้วยความต้องการ กล่อมคนจากบ้านที่มาเมืองไกล กล่อมขับไปตามที่มีงาน บ้างร้องตามห้องอาหาร บ้างก็ขับขานตามลานชุมชน ร้องตามตลาดไม่ให้ขาดจากที่ชุมชน เพื่อในกลางฝูงคนจะมีหนึ่งคนเป็นคนบ้านเฮา เจ้ามาแล้วคึดฮอดบ้านบ่ พี่น้องพวกเจ้าเฝ้ารอ เงินจากเจ้าหนอที่มาเฮ็ดงาน ศิลปินอย่างข้อยติดตามมาคอยบรรเลงขับขาน ส่งแฮงใจด้วยความเบิกบาน พวกมาเฮ็ดงานให้มีแฮงใจ เจ้ามาแล้วคึดฮอดบ้านบ่ พี่น้องพวกเจ้าเฝ้ารอ เงินจากเจ้าหนอที่มาเฮ็ดงาน ศิลปินอย่างข้อยติดตามมาคอยบรรเลงขับขาน ส่งแฮงใจให้ความเบิกบาน พวกมาเฮ็ดงานให้มีแฮงใจ